ต้นนีออน ต้นไม้ชอบแดด ออกดอกทั้งปี สีสวยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่สบายจัง Station มีเพื่อนถามมาว่าเขาอยากจะปลูกต้นไม้ที่ทนแดด ไม่ต้องรดน้ำบ่อย เพราะเขาต้องเดินทางบ่อยๆ แล้วก็อยากได้สีสวยๆ ก็เลยนึกถึงต้นนี้ค่ะ ต้นนีออน ซึ่งพี่เพิ่งซื้อแล้วก็เอามาปลูกได้ประมาณสักเดือนกว่าๆ เกือบสองเดือนแล้วค่ะ ต้นนีออนเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถวเม็กซิโก ตอนเหนือของเม็กซิโก แถบเท็กซัสแถวนั้นนะคะ ก็เป็นแถบทะเลทรายละค่ะ แต่เข้ามาประเทศเรายังไงก็ไม่รู้นะ ทีนี้ต้นนีออนเนี่ยเขาเป็นไม้พุ่มขนาดกลางค่ะ มีความสูงอยู่ประมาณสักสองเมตรนะ แล้วก็ กิ่งของเขาที่แตกออกมาเนี่ยก็จะชี้ขึ้นข้างบนเลยค่ะ ส่วนใบของต้นนีออนนะคะ จะมีสีเขียวนวลค่ะ แล้วก็จะเป็นใบที่จะมีขนอ่อนๆสีขาวนะคะ จับอยู่ที่ใบนะ ทำให้ใบเนี่ยดูเด่นสะดุดตา เรียกว่าคล้ายๆมีออร่าแล้วนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะออกดอกเนี่ยทั้งปีเลย สีก็จะเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ แล้วก็จะมีสีม่วง ต้นนีออนสีม่วงอ่อนด้วยค่ะ ซึ่งพุ่มของต้นนีออนเนี่ยก็จะสามารถที่จะตัดแต่งให้เป็นรูปทรงต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นทรงเป็นแท่งๆสี่เหลี่ยมหรือทรงกลมๆนะคะ หรือว่าจะปล่อยตามธรรมชาติเขาก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับการปลูกต้นนีออนนะคะ ด้วยความที่เขามาจากแถบทะเลทราย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบแฉะค่ะ หรือมีน้ำขัง ก็จะชอบดินที่ร่วน แล้วก็น้ำผ่านได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนถ้ามีน้ำขังหรือว่าโดนน้ำมากๆก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับโรครานะคะ หรือว่ามีเพี้ยแป้งขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการดูแลแล้วก็ตัดแต่งเขาบ่อยๆอะค่ะ ถ้ามีเชื้อราอะไรพวกนี้ก็ตัดทิ้งไป มีเพี้ยก็ตัดทิ้งไป หรือคุณจะใช้ยาฆ่าแมลงก็ได้ แต่พี่ว่าตัด ดูแลตัดแต่งอย่างนี้จะดีกว่านะคะ ข้อดีของต้นนีออนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถที่จะปลูกในดินก็ได้ หรือจะปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ สำหรับต้นนีออนที่เห็นเนี่ยเป็นต้นที่พี่ซื้อมา ตั้งแต่ต้นยังเล็กอยู่คือสูงไม่ถึงหนึ่งฟุตนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจหรอกทีแรกนะคะ พอแต่พอเห็นดอกแล้ว เอ้ยปิ๊งเลย ก็เลยเอาไปลงดินค่ะ ดินที่ใช้ปลูกเนี่ยก็จะเป็นดินที่เรียกว่า เอ่อ เป็นดินร่วนนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไป แล้วก็ผสมทรายลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ดินมันร่วนซุย แล้วก็น้ำมันจะได้ไหลผ่านได้ง่ายเท่านะคะ และที่สำคัญนะคะที่ลืมไม่ได้เลยก็คือต้นนีออนเนี่ยชอบแดดค่ะ ยิ่งได้แดดทั้งวันเนี่ยจะแบบว่าสีของดอกนี่จะสวยมากเลยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องหาที่ปลูกที่ให้โดนแดด หรือว่าถ้าเกิดโดนแดดครึ่งวันเนี่ยต้องเป็นแดดช่วงบ่ายถึงจะดีนะคะ เพราะเป็นช่วงที่แดดจะแรงค่ะ ต้นนีออนของพี่เนี่ยต้นเล็กแต่ก็มีดอกเยอะนะคะ สวยเลย เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยตอนที่เอาเขาลงดินเนี่ยนะคะ ลืมรดน้ำค่ะ ไม่ได้รดน้ำไปหลายวันเลย แต่ว่าเออก็ดีนะ พอไม่รดน้ำเนี่ยได้ดอกออกมาสวยเลยละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ดอกเนี่ยให้เขามีดอกแล้วก็ต้องงดน้ำเป็นระยะนะคะ หรือว่าจะรดน้ำเว้นเว้น เอ่อ วันเว้นวัน สองสามวันครั้งอย่างเงี้ย ก็จะได้ดอกที่สวยงามค่ะ สีสันสดใสนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลย ปลูกต้นนีออนเนี่ยเหมือนกับปลูกแล้วเราก็ฝากเทวดาเลี้ยงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ากลับมาเขาก็จะมีดอกให้เราดูสีสันสดใสไปเลยค่ะ ไปร้านต้นไม้ก็อย่าลืมดูต้นนีออนนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก อย่าลืมรักษาสุขภาพค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ